นำเสนอโดย Man City Fan Thailand มีตัวอย่างให้เห็น เอาเอเวอร์ตันเป็นบรรทัดฐานแมนซิตี้เป็นอย่างไร ถ้าผิดกฎการเงิน ว่าด้วยเรื่องของแมนซิตี้หลังจากพรีเมียร์ลีกแสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าเอาจริง ตัดจริง กรณีเอเวอร์ตันถูกหัก 10 แต้มโทษฐานผิดกฎการเงิน 1. เรียนตามตรงว่าเมื่อลูกทีมทอฟฟี่ถูกลงโทษเรียบร้อยจากความผิดแค่กระทงเดียว มันจึงเป็นบรรทัดฐาน ฉะนั้นแมนซิตี้ที่ถูกตรวจพบว่าทำผิดกฎมากถึง 115 กรณีก็ไม่น่ารอดเช่นกัน ต่อให้ท่านเจ้าของทีมร่ำรวยทะลุฟ้า และทีมกฎหมายเก่งกาจขนาดไหนก็ตาม อย่างน้อยจากเป็นร้อยก็ต้องโดนสัก 2-3 กระทงนั่นแหละ เพียงแต่แค่รอเวลาเท่านั้น 2. หากผิด 1 กรณีเท่ากับ 10 แต้ม นั่นหมายความว่าถ้าเราผิด 115 กรณีจะโดนตัดแต้ม 1,150 แต้ม แต่เราอย่าไปคิดแบบนั้นเลย มันคงจะไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ว่ากันว่าถ้าผิดจริงและบทลงโทษจริงแมนซิตี้จะถูกตัดสูงสุดประมาณ 30 แต้ม หรือไม่ก็ปรับตกชั้นไปเลย 3. สมมุตินะครับสมมุติว่าถ้าหากถูกลงโทษทันทีในฤดูกาลนี้เหมือนกับเอเวอร์ตันจะถูกตัด 30 แต้มแมนซิตี้จะหล่นมาอยู่ในอันดับบ๊วยของตารางพรีเมียร์ลีกโดยมีคะแนนลบ2แต้ม การหนีตกชั้นอาจไม่ใช่เรื่องยากเพราะทีมอันดับ 17 อย่างลูตันมีแค่ 6 แต้มเท่านั้นเองพลพรรคเรือใบสีฟ้าน่าจะไล่แซงได้ไม่ยากแต่ทว่าคงหมดสิทธิ์ป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอน เพราะทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะตามหลังจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลถึง 29 แต้มเลยทีเดียวถ้าหากเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงฤดูกาลนี้การป้องกันแชมป์ของเราก็คงจะปิ๋วอย่างแน่นอนในส่วนของ bonus track ตำแหน่งแชมป์อาจจะไม่มีการยึดคืนหรืออาจจะเอาไปมอบให้รองแชมป์แต่มันก็ไม่ยุติธรรมต่อทีมที่ขับเคี่ยวแย่งความสำเร็จกับพวกเขาเช่นกัน เล่นเรือซะแล้วเมนดี้โรฟ้องศาลเรียกเงินเรือหักค่าจ้างไม่เป็นธรรม เบนจามิน เมนดี้กองหลังคนดังของลอริยงเดินหน้าใช้กฎหมายเรียกร้องเงินหลายล้านปอนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้อดีตต้นสังกัดที่หักค่าเหนื่อยของเขาอย่างไม่เป็นธรรมในระหว่างการพิจารณาคดีล่วงละเมิดทางเพศดำเนินอยู่ เมนดี้ถูกกล่าวหาว่าข่มขืนหญิงวัย 24 ปีในห้องนอนที่บ้านของเขาในเชสเซียเมื่อตุลาคมปี 2000 และยังถูกตั้งข้อหาพยายามข่มขืนหญิงวัย 29 ปีที่บ้านของเขาเมื่อ 2 ปีก่อนเมนดี้ปฏิเสธทั้งสองข้อกล่าวหาและถูกตัดสินว่าไม่มีความผิดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาขณะที่แมนซิตี้หยุดการจ่ายค่าจ้าง 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับเขามาตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2021 ล่าสุด Sky Sport รายงานว่าเมนดี้เตรียมใช้กฎหมายเรียกร้องเงินหลายล้านปอนด์กับทีมเรือใบสำหรับค่าจ้างที่ยังค้างอยู่ ในรายงานระบุว่าข้อเรียกร้องดังกล่าวได้ถูกยื่นต่อศาลแรงงานไปเรียบร้อยแล้วในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยเมนดี้อ้างว่าเป็นการหักค่าจ้างที่ไม่เป็นธรรมในช่วงที่เขาสู้คดีอยู่ ทั้งนี้เมนดี้ย้ายจากโมนาโกมาร่วมทีมเรือใบด้วยค่าตัวแพงเป็นสถิติ 52 ล้านปอนด์เมื่อปี 2017 ทำสัญญากันจนถึงปี 2023 ดังนั้นเมนดี้จึงหวังให้แมนซิตี้ชดเชยค่าเหนื่อยที่ถูกหักออกไปตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2021 จนถึงมิถุนาปี 2023 รายงานยังเสริมด้วยว่าเมนดี้ได้จ้างทนายความด้านกีฬาชื่อดังนิกเดมาโค เคซีมาดูแลคดีในครั้งนี้ นิกเดมาโค เคซีกำลังทำหน้าที่แทนเบนจามินเมนดี้ในการเรียกร้องเงินหลายล้านปอนด์จากการหักค่าจ้างโดยไม่ได้รับอนุญาตแถลงการณ์ที่ Sky Sport ได้รับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้จ่ายค่าจ้างใดๆให้กับเมนดี้เลยนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2021 หลังถูกตั้งข้อหาความผิดต่างๆ ซึ่งเขาพ้นผิดในเวลาต่อมาจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2023 โดยการร้องเรียนจะเกิดขึ้นต่อหน้าศาลแรงงาน งานนี้พ่อหนุ่มนักล่าอย่างเมนดี้ก็กลับมาเรียกร้องค่าแรงจากเรือใบสีฟ้า อันนี้แฟนๆคิดว่าสมเหตุสมผลหรือเปล่าครับ ดับรินถึงกับงง ดับรินงง ลูอิสเสียจุดโทษยังไง โคลแซะเป่าอยากมีซีน ดิออน ดับรินตำนานผู้ตัดสินที่เป่าจุดโทษให้นอร์ทมาซิโดเนียในเกมยูโรปี 2024 รอบคัดเลือกที่อังกฤษบุกเสมอ 1-1 เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ลิโก้ ลูอิสกระโดดขึ้นโหม่งสกัดบอลแต่มือไปฟาดหน้าของโบยาน มิยอฟสกี้ตอนแรกฟิลิปบอกว่าให้เล่นต่อแต่เขาได้รับคำแนะนำจากห้อง VAR ให้ไปเช็คด้วยตัวเองก่อนเปลี่ยนคำตัดสินให้เป็นจุดโทษ มันไม่ใช่จุดโทษอย่างแน่นอนผมเข้าใจได้ที่มือไปโดนหน้าแต่ฟุตบอลเป็นกีฬาที่มีการประทะกันเพราะงั้นมันไม่ใช่จุดโทษอย่างแน่นอนดับลินกล่าว ผมประหลาดใจมากๆที่ผู้ตัดสินให้จุดโทษผมเข้าใจได้ที่มือไปโดนหน้าแต่จะให้ทำยังไงล่ะเมื่อคุณต้องกระโดดไม่ใช่จุดโทษไม่แน่นอน ไม่ใช่การยิงจุดโทษที่ยอดเยี่ยมของพวกเขาพิกฟอร์ดเซฟได้ในตอนแรกแต่กองหลังอังกฤษก็เชื่องช้ากันไปหมดจนโดนซ้ำโจโครเป็นอีกคนที่ไม่เห็นด้วยกับจุดโทษของนอร์ทมาซิโดเนียและยังแซะอีกว่าผู้ตัดสินคงอยากเป็นพระเอกของงานเป็นจุดโทษที่ไร้สาระผู้ตัดสินเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในเวลาปกติผมสงสัยว่าเขาคงอยากเป็นดาวเด่นของโชว์โครกล่าว งานนี้สองกูรูอย่างดิออน ดรับบินกับโจโครก็ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยกับจุดโทษอันไม่เป็นธรรมที่ลิโก้ลูอิสเสียไป เดบิวต์แจ่ม โครชมลูวิสเดบิวต์แจ่มเซาเกตคงคิดหนักนี่ไปยูโร โจโครออกโรงยกย่องริโก้ลูอิสว่าเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นหลังจากประเดิมสนามให้ทีมชาติอังกฤษในเกมเสมอนอร์ทมาซิโดเนีย 1-1 แข่งดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกแกเรตเซาเกตเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่หนแรกและได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายในแมตช์ล่าสุดแม้ทำทีมเสียจุดโทษแต่นั่นก็ไม่ได้ส่งผลต่อลูอิสเลยซึ่งเขาอยู่ในสนามจนจบเกมและเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเขาโดดเด่นมากๆเป๊ป กูดิโอลาชื่นชมลูอิสและคืนนี้มันเป็นเกมที่ยากมากๆสำหรับเขาในการรับมือฝ่ายตรงข้ามโครกล่าวเขาช่วยให้อังกฤษขึ้นเกมได้ดีกว่าตอนเจอมอลตาเขามีประสิทธิภาพเขาเป็นนักเตะที่โดดเด่นและมอบทางเลือกที่แท้จริงให้กับแกเรตเซาเกตในตำแหน่งนั้นโจริออนเลสคอตก็แสดงความคิดเห็นที่คล้ายกันและยกย่องดาวรุ่งรายนี้ว่าทำผลงานได้ดีจนลืมไปเลยว่านี่เป็นการเดบิวต์ให้ทีมชาติชุดใหญ่ มันดูไม่เหมือนเป็นเกมเดบิวต์ของเขาเลยและนั่นคือคำชมสำหรับเขาเขาแสดงให้เห็นถึงความนิ่งในหลายๆจังหวะและแม้แต่จุดโทษก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเขาเลยเลสคอตกล่าวเสริม งานนี้เจ้าหนูลูอิสนอกจากผลงานในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมแล้วก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมชาติจนหลายๆคนต้องออกมายกย่องและชื่นชมในฟอร์มการเล่นของเจ้าหนูลูอิสนี่แหละครับผลผลิตเรือใบสีฟ้า แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน